หูนี้หูเยอะเลยคือสิโตเยอะทุกคน มันพูด เลยครับ ได้ตัวหนึง นี่แมงขนุนเฮา หมดเลย หอมซอยๆได้ทุกคนเอ้ยหอมเบอร์ขี้หูด สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้า ว่าเช้ากับบ่เช้าปะเลยละเนาะเจ็ดโมงละ มื้อนี้เฮากะมาให้มาโซนคือเก่าทุกคนเอ้ยมาเสหญ้า ว่าสิไปหากินกินง่ายแน่มื้อนี้นะแต่ท่านได้ไปนะเฮามาเสหญ้าจักเล็กจักน้อยก่อนสายๆได้พระจังไป อาน้อยว่าสิไปหาขุดแมงขนุนกินง่ายทุกคนเอ้ย จะสิได้หรือบ่ในเลยละ เพราะว่าปีนี้น้อยก็ท่านได้ขุดจักเธอมีแต่ไปต้อยไปก้านนู่นนะแมงขนุนน้อยได้หลายเติบทุกคน แมงขนุนเยอะน่ะมันอยู่ตามเงาไม้ตามดงนั้นลอยท่านได้ไปขุด ว่าสิไปขุดเบิ่งแถวดงบ้านละน้อยนี้จักสิมีหรือบ่ ลอยเคยขุดอยู่ปีแต่เก้าเสือพอได้อยู่ทุกคนเออแต่บ่หลาย เดี๋ยวมื้อนี้เฮาญาตะเสหญ้าพระจังไปสายๆสายๆจังน้อยจังไปเสหญ้าก่อนตอนเช้านี้นะ หญ้าหายเฮาก็ยังสลาดอยู่จักมื้อลือละสิเลว บ่อนนี้นะ เฮาสีตัวแรงวาดนี่น้อยๆนึง ซ้ำกอก ตัวนี้ก็สายเต็มเลยทุกคน เฮาสีหญ้ากะได้ปลาไหลไปเลย ได้แต่นี่ตะขาห่มนี่ไปฮอดหัน ยังหลายอยู่พูทุกคน จากบ่เลิกละเสียแล้วยาหายเฮากะ เสียได้มือละเนกละน้อยเฮาสิไปหาขุดแม่ขนุนก้อนบัดนี้นะ ได้หรือบ่ได้ป้าทุกคนไปขุดแม่ขนุนนำกัน พาทุกคนเลาะป่าหาแมงจีนูนแม่สิว่าสาวละน้อยบ่แม่นแมงขนุนแมงจีนูนเนาะบ้านละน้อยเอิ้นแมงขนุนทุกคนป้าทุกคนไปเบิ่งว่าละน้อยสิได้แมงจีนูนบ่ ละน้อยมากับพอละน้อยแน่ทุกคน มา มีบ่แม่นเหล้าละน้อยอันนี้เป็นเหล้าของปลาสั้น มาเลาะบังเหล้าปลาสั้น มีบ่
นี่คือไก่มันจะซัก
พอน้อยได้สองโตแล้ว นี่นะ โอ้นี่พอน้อยเห็นเด้อน้อยสิบูดเบิ่งก่อน เอาคองหมานมาคืนนี้ทุกคนเอ้ยมากะ แมงจีนูน สุดท้ายสิจะซับ สิได้ซับ ปุ๊บ อืม มันจะเฮสลาย นี่ถึงแล้วทุกคน นี่ตัวน้อยตัวบ่เยอะ น้อยพูดอยู่หั่นแต่เบิ่งสิได้บ่ หูเยอะกับตัวเยอะหูน้อยกับตัวน้อย ขุดกลับบ่ได้หูหูทุกคนเลยบางหูก็ห้าวทำไมแล้วก็เฮพอน้อยได้หูนี่นะเก้าโตสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวนี้ทุกคนกินนี่น้อยไปได้ไทย หลายจะเจอเนาะ บางหูก็หลายบางหูก็น้อยซ้อนกัน
สอนนี่
ตัวบ่เยอะเพิ่นมีแต่ตัวห้ามทั้งหมด
อืมเอาตัวห้า นี่ เอาอีกก็
จักโต
ตัว
เออซ้อนกัน
สาม อืมสามตัว
โอ้ได้สามตัวทุกคนพอน้อยขุด ห้า มืดบ่
นี่
หูนี้หูเยอะเด้คือสิโตเยอะทุกคนเดี๋ยวลองขุดเบิ่งก่อนว่าสิได้บ่ ว้าวพี่เก็บ ไม่รู้สับเห็น คุ้งเด้อทุกคน นี่ ได้แล้วได้แล้ว เบิ่งว่าสิสวนบ่ขุดไปก่อน ว้าวสวนทุกคน สวนตัวนี้ นะ อืม ตัวใหญ่ๆเลย งามมันนี่ ว้าวว้าวได้แล้วพี่น้องนี่ ตัวเยอะเติบน่ะ เดี๋ยวเบิ่งอีกก็มันสิสอนบ่ ว้าวเลิกพุ อืมเมื่อกี้บ่สอนซ้ำ ได้จักโต สอง นี่พอน้อยได้สามโต ยุงก็หลายหลาย มาเอานี่น่ะบ่มี มีแต่ป่าไม้ค่อยแล้วมันบ่เฮาแมงขนุนน่ะ หกพง นกกูดหง ยุ่งนะนะทุกคน เรียบร้อย มาฮอดนี่เห็นแต่ว่าเขาเจ้าปูดนะ นี่บ่พอ หูหาง อืมซับได้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง ต้องโซนบ่ โซนนะทุกคนเนี่ย โปะก็มี นี่ได้ส่งตัวหูนี่นะตัวนี้นะสับ พอน้อยได้แมงขนุนใหญ่ ได้ชะนีเมื่อสักคักดอก ไป บ่โซนบางหูก็โซนบางหูก็บ่โซน พูดเบิ่งหูนี่ทุกคน สิได้บ่เด็ดมาเลย หูบ่ได้เยอะได้หูน้อย สิเลยสิอ้าว ก็น้อยอหลีเด้อนะ
มันขึ้นนอน
บ่โซนบ่
เอามือนี่คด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 ลงไป
แตะอ้อ โปะโปะ หูนี่สิมีบ่ ขุดแมงขนุนเบิ่งเดี๋ยว ยังบ่จะคุ้ม นี่ ได้แล้ว เบิ่งค่ะมา มีสองตัวซ้อนบ่ นี่เนาะ อ้าวซับแล้วทุกคนนะ จิคักบ่คัก ซับแล้วพี่น้อง นี่ ตัวนี้บริซับ สามตัวนี้ นับทางตัวซับ ว้าว สี่ตัวทุกคน ใบไม้นี่ก็ถือกลุกกลักลุกกลัก ว้าวห้าตัวทุกคนนี่ได้เลย ตัวเยอะตัวนี้นะนะ นี่ได้เดียว หลายตัวตัวเห็น ว้าว นี่ก็ซับนะ เฮาโลกคุณแม่ขนุนนี่ก็หึงตับลาทุกคนเอ้ย ตัวนี้ก็เคยจะเทงละแม่ขนุนเฮาก็ได้บ่หลายไปเลย เดี๋ยวเชียร์ทุกคนเบิ่ง นี่ หูนี่เนี่ย
โอ้ยสี่ตัว
อืม
สี่ตัว
เบอร์สิไข่ทุกคนเลย นี่ทุกคนมันขนุนเฮา ว่าบ่หลายก็หลายก็เลยเดี๋ยวเราจะเลาะขุดเบิ่งอีกก่อน เลาะไปทางพูนแล้วทุกคน โลมันนี่ก็ไก่จังเลย ไปเลย บ่มีกงมาไฟเนาะ ป่าดงเลยก็จะมีกงมาไฟ น่ะตัวนี้นะซับละเสียดายดิ ขุดคือโพดขุดคือเงามันโพด เลยซับ ได้ตัวหนึ่งตัวนึงซับสิ เบิ่งตัวมันโซนบ่ บ่โซนนะโซนสองตัว นะหูนี่ก็เดี๋ยวขุดเบิ่งก่อน นี่ ได้แล้วพี่น้อง นะ คุมเดียวทุกคน เห็นตัวเดียวนะ นี่ มีแต่เจ้าหลายมีแต่ตัวน้อย มันบ่โซนหุ่น มีสิสุหลายมีแต่ไม้ค่อยมันบ่เฮาไม้ค่อยนะ มันเฮาแต่ไม้แนวอื่น นี่มีกระนุนพอน้อยไปคนละทางทุกคนเลยพอน้อยบ่มีของ ว้าวตัวใหญ่สองตัว โหรอบนี้ออกมาตั้งแต่ดีตั้งแต่ไต่ เก่งไต่นะ เสวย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  ไป ตอนนี้กระเทงแล้วทุกคนเอ้ย แมงขนุนเฮากาได้ข้อกิน โน่ให้กินกินข้าววันนี้ หิวข้าวแล้ว เลาะดงเลาะป่า เฮ้ยเฮ้ยน้อยจังเทาะให้ทุกคนเบิ่ง แดดอะไรมันนี่นะ แดดที่เฮาเฮาป่าเฮาดงบ่ฮ้อนปะเลย พอไปอยู่ทุกคนได้ไปตามดงกัน ได้บ่ เลาะมือมันหาคูดเลาะมือ ตอนนี้นะน้อยก็มาเพื่อนนะทุกคนเลย ฮ้อนอะไร จะมาถอดมันขนุนออกก่อน นี่มันขนุนเฮา ถอดออกก่อน มันบอกอย่าอ้อมันจับคอนะ อ๋ออย่าบิดเลย อืม งามเลยทุกคน แดงคัก ที่โคก้อนบันนี้นะ ปิดปีโค ปิดปีก่อน ปิดมันพอ ปิดเล็บมันพอ หน้าตัวนี้นะซับ ไข่ตัวนี้ก็ แกปีมันขนุนอยู่ทุกคนโอเคแล้วดีเอาก็เด็บมาเฮอกินกันได้ทุกคนฮ้อนๆเย็นๆ อืม มึงจนเฮล ปีปีไปกระลุนนะ ยังมาแล้วบอลิงมาปิดชอย ก็แบบจำ คืออะไรเดี๋ยว
รู้สึกโคตรเป็นเรื่อง
มันมาเนื้อเขาหนัง แมงขนูนเฮาปิดปีแล้วแล้ว ล้างก่อน
ล้างหม้อกระทะก่อน ล้างกระทะก่อน นี่คือกระทะทองแดง
อืมขี้มัน ใส่เบอร์ขี้หูดพร้อม หอมหอมเลย เอาลูกลิง ลงเลย เอออันนี้แหละเออคร่นคร่นคร่นมานี้ มา
เนื้อจะพร่น
อืมมันก่อนจะขลุ่นไฟกับโบแห้ง
น้ำเนี่ยอ่างองุ่น
ไฟบ่แห้งหอมซอยๆได้ทุกคนเอ้ยหอมเบอร์ขี้หูด
แล้วมะม่วงก็ต้องให้
น้ำล้านแห้งเด้
เขาพร่นกันเลยน้ำให้
อันใด
เยอะ
สุกแล้วพี่น้อง
จึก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 
เออโอ้ยไก่อัน ไก่ถ้วยจะได้เหรอ นี่แต่แซ่บบ่ทุกคน โกแมงจีนูน มาเด้อทุกคนกินข้าวเทงกับกัน
อืมเอามาขนุน
กินมื้อนี้กินข้าวกับโคแมงขนูน นะ
โอ้ยพูดเหรอ อ๋อ
พอได้กินทุกคน
รู้ว่า
แล้วถ้าบอกกินน้ำ กินจำกับเจียวบางแข้ง เออบางแข้งเมื่อเช้านี่ เผ็ด อืมไม่ดูไม่ไข่อันนี้นะฮะไข่มันนะ ใส่ก่อนทุกคน
ไม่แล้ว เอาน้ำ
ตุลากินบ่ แซ่บๆเลยทุกคน
เอา
อืมมันจะล้างมือ
มันตัวเลือกไข่นะ อาหารบ้านนอกบ้านนา
หากินเด้อ
อันนอนทุกคนกินข้าวแล้วแล้วกาพักผ่อนก่อนบ่ไหวแล้วโอ้แดดเออแดดอโลตอนแรงจังเฮาไห้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ พบกันคลิปหน้า บาย